ความซื่อตรงและความดีงามคือกลยุทธ์ชั้นยอดอาโทมี omi, มุ่งเน้นให้ลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลาง CCM การบริหารจัดการที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง เกณฑ์ในการรับรอง CCM ไม่ได้เลือกจากบริษัทที่มุ่งเน้นที่ตัวธุรกิจเป็นจุดศูนย์กลางแต่เลือกบริษัทที่มุ่งเน้นผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางในการบริหารจัดการและนี่ก็คือหลักเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการการค้ายุติธรรมและองค์กรการบริหารจัดการโดยผู้บริโภคของเกาหลีใช้ในการตัดสินค่ะปัจจุบันข้อเรียกร้องด้านสิทธิต่างๆของผู้บริโภคนั้นสูงมาก แต่ในทางกลับกันกลับเกิดความเสียหายต่อผู้บริโภคในปัจจุบันอย่างต่อเน,นื่องจึงทําให้เราตระหนักว่าบริษัทต่างๆเองก็ควรมีระบบที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการปัญหาความเสียหายของผู้บริโภคได้เราจึงสร้างระบบ CCM นี้ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ในหลายๆด้านให้กับผู้บริโภค ซึ่งเราเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มความพึงพอใจของผู้บริโภคแทนที่จะคอยจัดการคอม p l a น n จากผู้บริโภคค่ะและก็ได้เปลี่ยนชื่อจาก CCMs เป็น CCM แทนค่ะเพื่อที่จะให้ความสำคัญกับผู้บริโภคและมุ่งเน้นให้ผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางมากขึ้นค่ะหลักเกณฑ์ในการประเมิน CCM จะถูกแบ่งออกเป็น4หัวข้อใหญ่ๆค่ะโดยแบ่งเป็นความเป็นผู้นำระบบ CCM การจัดการ CCM และผลการดำเนินงานซึ่งหลักๆเราจะดูว่า CEO บริหารจัดการด้วยหลักการมุ่งเน้นให้ผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางหรือไม่ซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของระบบ CCM เลยล่ะคะ่ะความจริงแล้วมันยังมีเงื่อนไขอีกเยอะเลยนะคะที่แต่ละบริษัทจะต้องทำให้ได้ถึงเกณฑ์เพราะฉะนั้นกว่าที่บริษัทหนึ่งจะได้รับการรับรอง CCM มาพวกเขาจะต้องผ่านการตรวจสอบที่มีเกณฑ์การประเมินที่โหดมาก การได้รับการรับรอง CCM จึงไม่ใช่เรื่ององ,ง่ายๆเลยเลยค่ะผมคิดว่าโทมี่เป็นบริษัทที่มุ่งเน้นผู้บริโภคไปจุดศูนย์กลางอยู่แล้วนะครับแต่แค่เอาสิ่งที่เคยทำอยู่แล้วมาทำให้เป็นระบบมากขึ้นและเรายังมีเป้าหมายของเราแยกอีก3ข้อข้อแรกคือการบริหารจัดการที่เน้นให้ผู้บริโภคมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนอื่นเราต้องอธิบายให้คนในองค์กรเข้าใจก่อนว่า CCM คืออะไรจากนั้นก็จัดการบรรยายเพื่อให้พนักงานได้เข้าใจมากขึ้น และประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องข้อที่2อคอมเพลนเป็นศูนย์เราพยายามคิดวิธีที่สามารถช่วยลดคอมเพลนจากลูกค้าโดยเราได้จัดหาเจ้าหน้าที่ call center เพิ่มจากเดิมอีก30เอร์เซเพื่อที่จะให้เสียงของลูกค้าส่งมาถึงบริษัทได้ง่ายขึ้นและสามารถส่งต่อไปยังฝ่ายต่างๆเพื่อน,นํามาแก้ปัญหาและปร,ะปรับปรุงให้ระบบดียิ่งขึ้นได้ข้อที่3คือได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าการจะทาให้นักธุรกิจสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเราจะต้องเปลี่ยนความคิดเรื่องธุรกิจขายตรงให้ได้ก่อน แม้แต่คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ถือเป็นลูกค้าโทมี่เหมือนกันแล้วก็เลยจัดก,กิจกรรมน้ําใจสู่ชุมชนขึ้นมาเพราะเราคิดว่าการสร้างชุดความคิดที่ว่าอัธมี่เป็นบริษัทที่ดีหรือธุรกิจขายตรงก็ไม่ได้แย่ขนาดน,นั้นนะถือเป็นสิ่งที่สําคัญมากครับตอนที่พวกเราไปที่อโธมี่เพื่อทําการประเมินตอนนั้นยังมีอคติเกี่ยวกับพวกธุรกิจขายตรงอยู่ค่อนข้างมากก็เลยค่อนข้างกังกนวลเรื่องการรับรอง CCM ว่าจะเอาอยัางไงดีถ้ารับรองไปแล้วจะไม่มีปัญหาจริงๆใช่ไหมแต่พอ เราได้เข้าไปประเมินจริงๆก็รู้สึกได้ว่าทางอโทมี่มีความมุ่งมั่นและการเตรียมพร้อมในด้านนี้มานานแล้วซึ่งไม่ใช่การเตรียมการเพื่อให้ได้การรับรองแต่เราสัมผัสได้ถึงความพยายามและความตั้งใจจริงในการบริหารจัดการที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางเพื่อให้ผู้บริโภคของอโทมี่ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดและราคาที่ดีที่สุดจริงๆคะ่ะ บนผลิตภัณฑ์ที่อาทมี่เป็นผู้ผลิตนิตกสารหรือแม้แต่นามบัตรเองเราจะใส่สัญลักษณ์ CCM ที่สื่อว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางลงไปด้วย พื่อจะสื่อให้ทุกๆคนได้รู้ว่าอัตโอมี่เป็นธุรกิจที่ใส่ใจใผู้บริโภคแค่ไหนซึ่งกลยุทธ์นี้ก็เปรียบเสมือนเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งในสงครามการค้าก็ว่าได้ครับนับตั้งแต่ปี2009เที่เริ่มก่อตั้งบริษัทอัตโอมี่ทำเพื่อความสำเร็จของลูกค้ามาโดยตลอดและคิดมาเสมอว่าลูกค้าคือสิ่งที่ล้ำค่าของอัตโอมี่แม้แต่เป้าหมายการบริหารของผู้บริหารสูงสุดและปรัชญายการก่อตั้งบริษัทก็เน้นการรักษากฎเบียบไม่เว้นแม้แต่ผู้บริหารหรือพนักง,งานทั่่่่ววไปปปปแลละะจจาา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 ากกกเเเเ้้้้หหหมมมยยยททที็นรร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 ััตติิิศส์์คคงงใใขขออธธุุืํถชผู เป็นจุดศูนย์กลางได้จนถึงตอนนี้ฉันคิดว่าความพยายามของผู้บริหารและพนักงานทุกคนได้รับการยอมรับผ่านการเป็นบริษัทแรกที่ได้รับการรับรอง CCM แล้วค่ะถ้านับเฉพาะธุรกิจเครือข่ายน่าจะเรียกได้ว่าเป็นบริษัทแรกที่ได้รับการรับรองซึ่งการที่อ t o มมีได้รับการรับรอง CCM ฉันคิดว่ามันมีความหมายมากเลยนะคะเพราะเขาสามารถส่งต่อปรัชญาการเน้นผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางให้กับบริษัทพาร์เนอร์ได้ซึ่งหากมีอ t o มี c มาคอยทวงสมดุล และรับหน้าที่เป็นผู้นำในด้านนี้แล้วก็ฉันคิดว่ามันก็คงจะดีไม่น้อยและอะโทมี่ยังสามารถกล่าวกับคนอื่นได้อีกว่าบริษัทเคยเข้าร่วมรับการประเมินจากองค์กรชั้นนำของเกาหลีซึ่งฉันเองก็หวังว่าจากนี้ไปอะโทมี่จะทำได้ดียิ่งยิ่งออขึ้นไปค่ะการบริหารของเรายังคงสดใสเช่นทุกวันคุณค่าของมนุษย์คือเป้าหมายสำคัญของเราจะมาใช้มนุษย์ด้วยกันเป็นแค่เครื่องมือไม่ได้ เพราะแม้แต่บริษัทเองก็ไม่เคยคิดที่จะใช้นักธุรกิจทุกคนเป็นเครื่องมือถ้าทําอย่างนั้นคงมีแต่เจ๊งสถานเดียวเป้าหมายแรกทางธุรกิจของอาโธมี่ก็คือความสําเร็จของลูกค้าความสําเร็จของลูกค้าก็คือเป้าหมายทางธุรกิจของอาโธมี่พวกเราคอยช่วยเหลือนักธุรกิจทุกคนเรียกว่าพนักงานเกือบทั้งหมดของเรากําลังทําเพื่อนักธุรกิจทุกคนอยู่ครับต่อให้บริษัทเกิดความเสียหายก็ห้ามเกิดความเสียหายต่อผู้บริโภคเด็ดขาด อธทมี่เป็นธุรกิจที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือนักธุรกิจก็สามารถประสบความสําเร็จได้นะครับและเชื่อถือได้ด้วยครับเป้าหมายของเราคือการทําให้คนในสังคมได้รู้ว่าอธทมี่เป็นธุรกิจที่มุ่งเน้นผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางเป้าหมายของเราคือแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วและจัดอบรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนสามารถทํางานโดยนึกถึงลูกค้าเป็นหลักได้การรับรอง CCM ไม่ได้รับรองเพื่อบริษัทแต่เราอยากให้มันเป็นเครื่องมือของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเชื่อมั่นในอัโทมีและนําเครื่องมือนี้ไปใช้ได้ค่ะและการรับรองครั้งใหม่ในอีก2ปีให้หลังนี้ก็กําลังเข้าใกล้ลูกค้าทุกคนมาเรื่อยๆแล้วค่ะ